พามาตะลอนกินที่ร้านมังคุดคาเฟ่
โฮม
คาเฟ่ขนาดสไตล์
เล็ก
art gallery บนถนนราชพฤกษ์บรรยากาศภายในร้านแต่งด้วยรูปภาพศิลปะและเครื่องดนตรีด้านบนชั้น
จะตก ดี
2 จะมี art gallery สามารถขึ้นไปชมได้ เมนูของทางร้านจะเป็นอาหารไทยแบบชาววังรูปแบบร่วมสมัยรักในเมนูนี้จะเป็นเมนูมังสวิรัติยวนห่อด้วยเส้นหมี่ยำแครอทแตงกวากุหลาบและดอกอัญชันชาติน้ำยำจะออกหวานอมเปรี้ยวแล้วสดชื่น
ใน ห่ม สวน แป้ง แค กลีบ รส ทาน ปลาแห้งแตงโม
ทางร้านจะใช้ปลาช่อนทะเล
รสจะเค็มนำ
ตัดกับรสหวานของแตงโม
ชุดเครื่องว่างไทย
จะมีด้วยกัน 3 เมนูห่อรสชาติจะหวานคล้ายกับไส้สาทานคู่กับกีวี
มา เค็ม คู ปอเปี๊ยะตะเพียนทอง
แป้งปอเปี๊ยะทอดกรอบ
สานเป็นรูปปลาตะเพียน
จะคล้ายกับหมูสโลง
ทานคู่กับ
อาจาดเจลลี่
เมี่ยงลาว
ทานคู่กับรากบัวที่ฝานเป็นแผ่นบางๆ ทอดมากรอบๆ
ส้มตำผลไม้ปลากระพงฟู
จะมีผลไม้หลายชนิดด้านล่างจะเป็นปลากระพงทอดฟูๆกับกรอบน้ำยำรสเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีบัวผัดสามเกลอพริกสดรสชาติเข้มข้นเผ็ดนิดๆ
ดัก น้ำ ลาก รส
ยำพฤกษากรอบกุ้งสับ
จะมีดอกลีลาวดี
ใบเล็บคุด
ใบชะมวง
ใบชะพลู
ชุบแป้งทอดกรอบ
ทานคู่กับน้ำยำเผ็ดเป็ดย่างลมควันร้านจะนำเป็ดไปซูวีและนำไปสโมกเป็ดจะนุ่ม
แกง ทาง เนื้อ แกงรสเข้มข้นกลมกล่อม
มีผลไม้หลายชนิด
ข้าวขยำปลาทู
ข้าวหุงด้วยอัญชันเคล้ามากับเนื้อปลาทู
คลุก จะมีหอมแดงพริกซอยและมะนาว
ปิดท้ายด้วยชาร้อนๆชา
เป็นชา
premium blend นำเข้ามาจากเยอรมันแบรนด์ชาของทางร้านคู่กับขนมไทยประจำวันระหว่างทานอาหารเจ้าของร้านจะบรรเลงดีดจะเข้ให้ลูกค้าฟังด้วย
เป็น ทาน ระหว่าง พี่